สวัสดีครับ เวลาที่พูดถึง Spotlight ใน iOS เรามักจะนึกถึงการค้นหาแอป หรือค้นหาข้อมูลต่างๆในเครื่อง แต่ใน iOS 9 Spotlight ให้คุณมากกว่า ด้วยความสามารถในการหาอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินได้ง่ายๆ เช่น วันนี้ 100 เยนเป็นกี่บาท หรือ 499 ดอลลาร์เท่ากับกี่บาท เป็นต้น วิธีใช้งานก็ง่ายมากครับ ในหน้า Home แตะบนหน้าจอแล้วลากนิ้วลงมาเพื่อเปิด Spotlight จากนั้นพิมพ์อัตราแลกเปลี่ยนที่อยากจะรู้ เช่น พิมพ์ 100 เยน ผลลัพธ์จะแสดงขึ้นด้านล่างทันที หรือค้นหาสกุลเงินอื่นๆ เช่น 499 ดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินไทยกี่บาท การค้นหาวิธีนี้สะดวกและง่ายสุดๆ เพราะ Spotlight จะอ้างอิงจากการตั้งค่าภาษาและภูมิภาคของเรา แล้วแปลงข้อมูลผลลัพธ์ให้สอดคล้องโดยอัตโนมัติ ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ทั้งหมด ในกรณีที่ต้องการแปลงเป็นสกุลเงินอื่นๆ ที่ไม่ใช่ของไทย ก็ทำได้ง่ายๆครับ เพียงป้อนสกุลเงินเป้าหมายเพิ่มเข้าไป เช่น พิมพ์ 5,000 USD to HKD เพื่อหาว่าวันนี้ 5,000 เหรียญสหรัฐมีค่าเท่ากับกี่ดอลลาร์ฮ่องกง ด้วยวิธีง่ายๆนี้ เราก็สามารถค้นหาอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินได้อย่างรวดเร็วด้วย Spotlight แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ